สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านและที่ดินนะคะ อยู่ในอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะคะทำเลใกล้สะดืออีสานเลยค่ะ เหมาะมากสำหรับการทำบ้านสวนนะคะ พร้อมอยู่อาศัยเลยค่ะ อยู่บนพื้นที่ 1 ไร่ 7 ตารางวานะคะ พื้นที่กว้างๆ เป็นที่ดินโฉนดค่ะ มีบ้านหนึ่งหลังนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว พื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านนะคะ 165 ตารางเมตร ด้านหน้าแปลงติดถนนคอนกรีต มีไฟฟ้า มีประปาพร้อมเลยนะคะ เจ้าของขายเองค่ะแปลงนี้ พื้นที่กว้างๆ มีพื้นที่ลงต้นไม้จัดสวนต่อเติมได้อีกเพียบนะคะ พื้นที่ 1 ไร่ 7 ตารางวาเลยค่ะ พร้อมบ้านหนึ่งหลัง มาในราคาสุดพิเศษนะคะ ราคาเพียง 1,990,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ สนใจบ้านหลังนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อเข้าชมพื้นที่จริงได้นะคะ หรือต้องการคุยรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนสามารถสายตรงหาเจ้าของบ้านได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรและ ID Line ใต้คลิปนี้เลยนะคะ JK โนใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อเจ้าของบ้านไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปเลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ JK โนนะคะ สวัสดีค่ะ